แล้วก็เยาวชนหลายองค์กร ผู้นำ ภาคส่วนต่างๆท่านหน้าส่วนนะครับ ผมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาในงานวันนี้วันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ปี หนึ่งสอง สองศูนย์หนึ่งสอง เป็นวันที่มีความสำคัญที่ ภาครัฐกับภาคเอกชนได้ สานมือกันเพื่อจะสานฝันเยาวชนคนภูเก็ตให้เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ผมเรียกว่าที่ กรุงเทพมี สามจี และ สามจี ที่ผ่านพ้น ข้อวิพากษ์มาจะเริ่มที่ภูเก็ตเป็น ห้า จังหวัดแรกในเดือนเมษายน แต่ สามจี ที่ภูเก็ต ได้เริ่มแล้ว G แรกคือ Green City เมืองสีเขียว ท่องเที่ยวสีเขียว บรรยากาศต่างๆสีเขียว ชุ่มฉ่ำ สะอาดสงบ สะดวกสบาย สันติ สิ่งแวดล้อมเป็นมิตร แล้วก็สร้างสรรค์ G ที่สองคือ Give Society สังคมการให้การแบ่งปัน การจุนเจือ การมีเมตตาเอื้ออาทรกัน พระราชดำรัสในการออกมหาสมาคมล่าสุด พระองค์ก็ทรงเน้นย้ำ คำนี้ การช่วยเหลือเกื้อกูลแบ่งปันมิตรไมตรี ชื่อเดียวกับผู้ว่าเนี่ยแหละ ทุกครั้งที่มีพระราชดำรัสจะมีคำนี้อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการที่ เราทั้งหลายภาครัฐเอกชนได้ร่วมมือกันน้อมนำพระราชดำรัสนี้เป็นสิ่งที่วิเศษสุด G ที่สามคือ Good Life มีชีวิตที่ดี สิ่งที่หลานได้พูด สี่ห้า เรื่องนั้น ก็อยู่ในใจของทางจังหวัดอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่ม ทำจากง่ายไปหายาก การเติบโตของสังคมบริโภคนิยม กับการเติบโต ทางจิตใจการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมต้องไปด้วยกัน ต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้เป็นปราการที่จะให้อาณาจักรของ สิ่งที่เรียกว่า เป็นบริโภคนิยมนั้นให้แผ่วเบา เราสู้ได้เรารับมือได้กับโลกาภิวัตน์พัฒนาที่มาถาโถมมาสู่บ้านเรา